รองเท้า พี่นิวเอาให้สิ โอ้ยแม่มันทำคอนเทนต์เนี่ยเลยนี่
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะมาคุยกันเรื่องต้นนี้นะคะ แต่อันนี้ให้ดูไอ้ที่อยู่ข้างๆกันค่ะเพื่อนๆ ใหญ่สวยมากเลยค่ะ บอนกระดาษด่างยักษ์ มีลูกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ มีลูกเต็มคอค่ะหนึ่งต้น สองต้นละค่ะบางๆอยู่ทางนู้น อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มากค่ะ มีลูกหมดแล้วนี่เอาลูกเอาไปหลายรุ่นแล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูอันนี้ค่ะ นี่เลย เลมอน ใหญ่ยักษ์ มหึมา แต่ว่าวันนี้เราไม่คุยกันเรื่องโคโลนะคะเพื่อนๆ เราจะมาคุยกันเรื่องบอนสี เนาะอันนี้ป้าเพนให้มาดู บอนโคโลคาเซียก่อน อันนี้บอนเลมอนลามเพื่อน ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ ลูกเต็มคอ เพียบ แตกลูกแตกไหลแตกหน่อเต็ม ส่วนอันนี้คือ Diamond Head นะคะเพื่อนๆ อันนี้ ตระกูลดำหนึ่งในตระกูลดำค่ะเพื่อนๆนะ อันนี้คือเขา Diamond Head ไม่ต้องส่งเสียง อย่ามีเสียงลูก นี่นะคะเอามาให้ดู นี่ทางนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะคะเพื่อนๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้เราพามาชมโคโลคาเซีย เพราะวันนี้พอดีมาบ้านพี่สาว มากินข้าวตอนเย็นกัน ก็เลยให้ดูที่สวนเขามีเยอะค่ะ พวกตระกูลดำ พวกบอนกระดาษบอนสีก็มีค่ะ เมื่อก่อนเยอะ เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว เล่นของใหญ่ของเล็กไม่เล่น นี่ ส่วนคอนเทนต์วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ บอนสี อันนี้ได้มาในนามของนางใหมนะคะเพื่อนๆ แต่ป้าเพนว่ามันไม่ใช่นางไหมป้าเพนสงสัยก็เลยจะมาหาความรู้กับเพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็ให้ทักมาบอกป้าเพนด้วยเนาะ นางไหมเขาบอกว่านางไหมก็จะเป็นบอนที่มันใบยาวใบไทย แล้วก็จะมีพระนครที่แผลงจากนางไหมเนาะ แล้วก็มีขุนศรีวิชัยที่ลักษณะคล้ายกัน ป้าเพนว่านี้เขาไม่ค่อยเหมือนนางไหม เนี่ยค่ะ ใบเขากลมๆป้อมๆเขาไม่ได้ยาว แล้วก็มีหางกระเบนเหมือนนางไหม แล้วสีเขาก็ป้ายๆเปื่อๆนะคะเพื่อนๆ จุดขาวๆเขาเนี่ยก็จะเป็นจุดขาวอมชมพูนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้ขาวเลยเหมือนนางไหมอะนางไหมเขาจะเป็นจุดสีขาวๆนะที่บ้านป้าเพนมีป้าเพนจำได้ แล้วก้านกระดูกก้านใบเขาก็เป็นสีดำสนิท แต่นางไหมเขาจะออกเป็นสีดำแดงเนาะเพื่อนๆ แต่อันนี้ของเขาเป็นสีดำสนิทเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยดู ก้านใบดำสนิทเลย ดำเมี่ยมเลย อันนี้เขารดน้ำรดยาค่ะเพื่อนๆขาวๆเนี่ยมันเป็นยาเนาะ นี่คือต้นเล็กเบบีค่ะเพื่อนๆ เล็กเบบีสวยค่ะ สวยมากแต่เพราะว่าป้าเพนไม่แน่ใจว่าเขาใช่นางไหมไหม เพื่อนๆคนไหนรู้ก็ทักบอกกันได้นะคะ ขอความรู้นิดนึง เนี่ยค่ะ นี่เบบีเขามีสองต้น ในนี้เป็นบอนเขามีหัวค่ะเพื่อนๆ หัวน่าจะใหญ่มากแล้วแหละ เป็นบอนเก่าบอนโบราณ สวยค่ะ สีกัดสีสวยมากเลยนี่ กัดสีแดงเข้ม จุดขาวอมชมพูกระจายเต็มใบ ครึ่งใบ อันนี้เขาก็เป็นสีแดงเข้ม สีแดงจัดแต่นางไหมนะเขาจะสีแดงไม่เข้มเนาะ สีแดงหม่นๆ แต่เขานี้เป็นสีแดงเข้มเลยเพื่อนๆป้าเพนว่าเขาเหมือนพระนครกับขุนศรีวิชัยมากกว่านางไหมเยอะเลย แต่เราก็ไม่แน่ใจเพราะเราได้มานะคือในนามของนางไหมนะคะเพื่อนๆ นี่ป้าเพนว่าจะขอเข้าไปสักต้นหนึ่ง เอาไปเลี้ยงที่บ้าน เนี่ยค่ะเราจะขอลูกเล็กเข้าไปไปเลี้ยงที่บ้านเนาะ วันนี้เราก็มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วยต้นบอนสีในนามของนางไหมนะคะใช่ไม่ใช่ยังไงเพื่อนๆก็บอกกันได้นะคะ บอนสีสวยๆตอนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีใหม่2565ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะค้าขายร่ำรวยให้ขายต้นไม้ขายกันได้ปัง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 ทำคอนเทนต์ปัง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  มีรายได้กันทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าเพนด้วยนะคะเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไป สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ